สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโปรดเกล้ากรมพระศรีสวางควัฒนดำรงตำแหน่งนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องแต่งตั้งนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ความว่าตามที่ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีให้ทรงดำรงตำแหน่งประธานสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ตั้งแต่วันที่ 26 กันยายน 2559 ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีลงวันที่ 28 กันยายน 2559 ต่อมาได้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2560 มีผลใช้บังคับเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2560 โดยที่มาตรา 17 บัญญัติให้แก้ไขคำว่าประธานสภาราชวิทยาลัยในพระราชบัญญัติราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ พ.ศ. 2559 เป็นคำว่านายกสภาราชวิทยาลัยและบรรดาบทบัญญัติแห่งกฎหมายข้อบังคับระเบียบหรือประการใดที่ใช้คำว่าประธานสภาราชวิทยาลัยในส่วนที่เกี่ยวข้องกับราชวิทยาลัยให้ใช้คำว่านายกสภาราชวิทยาลัยแทนนั้นเนื่องจากให้ใช้คำว่านายกสภาราชวิทยาลัยแทนนั้นเนื่องจากศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงดำรงตำแหน่งนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์มาครบกำหนดตามวาระแล้วราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้นำความกราบทูลศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอพระราชทานพระกรุณาแก่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เพื่อทรงดำรงตำแหน่งนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์อีกวาระหนึ่งการนี้ความทราบฝ่าพระบาทแล้วพระราชทานพระกรุณาทรงรับดำรงตำแหน่งนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ตามเสนอและที่ประชุมสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครั้งที่ 2/2564 เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 ได้พิจารณาแล้วมีมติสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงตอบรับการดำรงตำแหน่งดังกล่าวจึงเสนอขอให้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีให้ทรงดำรงตำแหน่งนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ต่อไปอีกวาระหนึ่งและสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาขอพระราชทานโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งแล้วบัดนี้ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ทรงดำรงตำแหน่ง นายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ตั้งแต่วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 ประกาศณวันที่ 27 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 ผู้รับสนองพระบรมราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ